สวัสดีนะทุกคนครับผม ที่เข้ามาติดตามช่องมันนอกพาลุยครับผมวันนี้ก็พามาออกหมายซ้ำหมายเดิมครับผม นี่ติดศูนย์หน้าครับวันนี้ วัยรุ่นศูนย์หน้าครับผม นะครับมีพวกปลายเล็กเข้าครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันดูครับผมว่าวันนี้จะมีตัว โดนหรือเปล่าอุ้ยเข้าเยอะอยู่นี่ เข้าบานเลยเนี่ย จะลึก เดี๋ยวลองดูตัวใหญ่ด้วย ไม่โดนว่ะ ลึกๆมันลึก ลึกจัด แต่มันลึก
ใหญ่ไหม
ก็มีตัวใหญ่อยู่ ยิง3 ครั้งแล้วไม่โดนลึกมาก
เป็นไหม
อ้าวโดนนี่หว่า โอ้โห เปิดกล้องไม่ทันตัวนี้โดนเฉยไม่รู้ว่าโดนนะเมื่อกี้คิดว่าเกาะไอ้ใบบัวมาครับผม โอ้โห ไอตัวไม่น่าโดนดันโดนเฉยเลย โอ้กลางหัวอีก นี่ ตัวแรกหลุดตัวนี้ตัวสอง ลมแรงมากกว่านี้มองยากครับผมอ่ะแต้มแรกครับนะกับ ปลานิลไซส์3 นิ้วครับผมเก็บครับ เคาะหัวเลย <laughs> ไม่รู้โดนหรือเปล่าว่าโดนอยู่ มันจะโดนนะ โอ้โดนโดนโดน โอ้ ทำยังไงจะออกได้ เดี๋ยวลองดึงดูครับผม ไม่มาเลย อุ้ยขาด เฮ้ยหลุดไปเลย ปลาดีว่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อุ้ย ปลานี่ว่า ตัวนี้โดนมาไหม มาอีกไหม โอ้ยโดนหาง เกือบไม่โดนแล้ว ไอ้แรงดีซะด้วย ตัวไม่ใหญ่เมื่อกี้ก็รุ่นนี้แหละที่หลุด ตัวนี้หันหน้าให้ นี่ดูตัวหน่อย นี่แต้มที่สอง แต้มที่ได้ครับผมตัวนี้เมื่อกี้ก็ยิงใหญ่กว่านี้หน่อยนิดนึงครับผมที่หลุดไป นี่ก็ถือว่าโอเคครับผมไซส์รุ่นนี้ก็ไม่เล็กครับ เก็บครับนะ ครับนะดูครับผมข้างบนหัวนี้ นี่ครับผม มาแล้วครับ โอ้โห มืดฝนไล่มาแล้วผมทางนู้นตกมาแล้วผมตกมาไล่มาแล้ว คงจะ กลับบ้านครับผมเพราะว่า มืดแล้วครับมองอะไรไม่เห็นเลยครับผม ปลาก็ไม่ขึ้นเลยครับฝนตก